안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาส์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงสาวๆวง Twice กันนะครับล่าสุดนี้เนี่ยได้มีการอัปเดตข้อมูลออกมานะครับว่า Twice นั้นมียอดขายอัลบั้มสะสม สิบ ล้านชุดในเกาหลีใต้แล้วนะครับจากข้อมูลของทาง JYP Entertainment นะครับที่มีการอัปเดตออกมาให้แฟนๆเนี่ยได้รับทราบกัน Twice เนี่ยมียอดขายสะสมกว่า สิบล้านหนึ่งหมื่นเจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปด ชุดนะครับจาก สิบเก้า อัลบั้มที่วางจำหน่ายในเกาหลีใต้ทั้งหมดเลย อัลบั้มของ Twice เนี่ยบอกเลยว่าเยอะมากๆจริงๆนะครับเป็นเกิร์ลกรุ๊ปที่ comeback บ่อยมากๆแล้วก็มีผลงานเพลงเนี่ยปล่อยออกมาให้แฟนๆนั้นได้เห็นแล้วก็ได้รับชมกันไม่ขาดสายเลยตั้งแต่เดบิวต์จนถึงปัจจุบันนี้เนี่ย Twice ก็คือทำงานกันอย่างหนักมากๆออกมาพบเจอแฟนๆกันบ่อยมากๆให้แฟนๆเนี่ยได้หายคิดถึงกันอยู่เรื่อยๆเลยนะครับดังนั้นเนี่ยความปังของ Twice ก็เลยมีมากนั่นเองและ สิบ ล้านกว่าอัลบั้มหรือว่า สิบ ล้านกว่าชุดที่ Twice เนี่ยขายได้นะครับเป็นยอดรวมของการเปิดตัวสะสมอัลบั้มทั้งหมดที่เปิดตัวมาในเกาหลีนะครับตั้งแต่อัลบั้มเดบิวต์นั่นก็คือ The Story Begins ตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า นะครับจนมาถึงมินิอัลบั้มล่าสุดเลยของอิม Nayeon เป็นการเดบิวต์โซโล่ของ Nayeon นะครับก็ถูกรวมเข้าไปอยู่ในนี้ด้วยตั้งแต่เดบิวต์มาจนถึงปัจจุบันนี้นะครับ Twice เนี่ยก็มีผลงานปังๆมากมายเลยแล้วก็มีเพลงเนี่ยที่ฮิตติดหูแล้วก็ฮอตติดชาร์ตนะครับมากมายเช่นเดียวกันดังนั้นเนี่ยไม่แปลกเลยที่ยอดสถิติต่างๆเนี่ยจะทำได้ดีขนาดนี้อย่างอัลบั้มล่าสุดหรือว่าเพลงล่าสุดของ Twice นะครับที่เปิดตัวมาในเดือนสิงหาคมนี้นะครับอย่างเพลง Talk the Talk เนี่ยก็มียอดขายอัลบั้มสะสมเกินหนึ่งล้านชุดบน Circle Chart หรือว่า Gaon Chart ในตอนนี้เนี่ยเหล่า Once นะครับก็ออกมาร่วมแสดงความยินดีให้กับ Twice ที่มียอดขายสะสมอัลบั้มเนี่ยทะลุ สิบ ล้านชุดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากนี้ไปเนี่ยก็นับต่อไปเรื่อยๆแฟนๆทุกคนเนี่ยก็ยังสั่งซื้อแล้วก็หาซื้ออัลบั้มของ Twice กันได้นะครับใครที่ยังไม่มีอัลบั้มชุดไหนเนี่ยเก็บไว้สามารถหาซื้อกันต่อได้เลยรัวๆสำหรับคลิปนี้เราแวะมาอัปเดตความปังของ Twice ให้ทุกคนได้ติดตามกันนะครับกับยอดขายอัลบั้มสะสมเกิน สิบ ล้านชุดในเกาหลีใต้ของ Twice นั่นเองใครเป็นแฟนคลับ Twice เนี่ยอย่าลืมมาร่วมแสดงความยินดีกันด้วยนะครับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องของเรากันด้วยนะครับสวัสดีครับอันยอง